ใหม่ Live Plus Feature 3 ขั้นตอนง่ายๆ ไลฟ์โปรโมทสินค้ากับ Youpik เลย 1. ขั้นตอนการสร้างรายการ เปิดแอป Youpik ขึ้นมา จากนั้นเข้าไปที่หน้า Youpikker เลือกปุ่ม Live Plus เพื่อเข้าใช้งานฟีเจอร์ เลือกสร้างรายการสินค้าใหม่เพื่อสร้างรายการสินค้าที่ต้องการไลฟ์ ซึ่งสามารถเลือกได้ 2 ช่องทางได้แก่ เลือกแล้ว และสำหรับคุณ โดยปุ่มเลือกแล้วมี 2 แบบคือสร้างรายการสินค้าใหม่ โดยกดปุ่มดูร้านค้าของฉัน หรือสามารถเลือกสินค้าใดก็ได้จากในแพลตฟอร์ม หรือสามารถเลือกจากการเลือกของฉัน ซึ่งในหน้านี้จะปรากฏสินค้าที่คุณเคยเลือกไว้แล้ว หรือเลือกปุ่มสำหรับคุณเพื่อเลือกสินค้าแนะนำจาก Youpik เลือกสินค้าที่คุณต้องการนำไปไลฟ์โปรโมท เมื่อเลือกสินค้าเสร็จแล้วเลือกที่ปุ่มสร้างรายการสินค้า สร้างรายการสินค้าสำเร็จ 2. ขั้นตอนการตั้งค่ารายการสินค้า เลือกที่รายการสินค้าเพื่อเริ่มการตั้งค่าต่างๆ คุณสามารถแก้ชื่อรายการสินค้า โดยเลือกที่ปุ่มรูปภาพดินสอ พิมพ์ชื่อที่รายการสินค้าที่ต้องการ จากนั้นเลือกบันทึก เลือกการจัดการสินค้าเพื่อตั้งค่ารายละเอียดสินค้าต่างๆ ซึ่งคุณสามารถเลือกจำกัดชิ้นต่อคน เพื่อจำกัดจำนวนสินค้าที่ต้องการขายต่อหนึ่งคำสั่งซื้อได้ หรือเลือกแก้ไขสต็อก เพื่อตั้งค่าจำนวนสต็อกสินค้าที่ต้องการขายต่อไลฟ์หนึ่งครั้ง คุณสามารถเลือกปุ่มลบ เพื่อลบสินค้าชั่วคราว จากนั้นสินค้าจะย้ายไปอยู่ในแถบรายการที่ลบ หากคุณต้องการนำสินค้าที่ลบชั่วคราวกลับสู่รายการสินค้าอีกครั้ง ให้เลือกแถบรายการที่ลบ จากนั้นเลือกปุ่มพร้อมขาย สามารถเลือกปุ่มปักหมุดเพื่อจัดลำดับรายการสินค้า เลือกปุ่มลบ เพื่อลบสินค้าออกจากรายการสินค้าถาวร เลือกปุ่มเพิ่ม เพื่อเพิ่มสินค้าเข้าสู่รายการสินค้า เมื่อตั้งค่าสินค้าสำเร็จ เลือกปุ่มบันทึก 3. ขั้นตอนการเชื่อมต่อรายการสินค้ากับ Live Facebook Page เลือกปุ่ม Link Facebook เพื่อเชื่อมต่อกับ Facebook Page เลือกปุ่มต่อด้วย Facebook เพื่อล็อกอินผ่าน Facebook ของคุณ เลือกเพจ Facebook ที่คุณต้องการไลฟ์โปรโมทสินค้า เลือกปุ่ม Buy เพื่อเชื่อมต่อรายการสินค้าใน Live Facebook เพียงเท่านี้ก็สามารถไลฟ์โปรโมทสินค้าได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม